สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอ หมกปลานิลใส่หม้อค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆ แต่อร่อยมากๆค่ะ กินกับข้าวสวยก็อร่อย ข้าวเหนียวยิ่งอร่อยสุดๆค่ะ ก่อนอื่นเราไปเข้าครัวกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้มีผงนัวมีเกลือค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ และก็หัวหอมค่ะ และก็พริกจินดา ข้าวเบือค่ะ และก็ตะไคร้ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด ใบแมงลักนะคะ ต้นหอม และก็ผักชีลาวค่ะ และก็ปลานิลของเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาโขลกสมุนไพรค่ะ วันนี้เราจะโขลกตะไคร้ก่อนนะคะ ตะไคร้ของเรานะคะ มันจะหยาบนิดนึง เราต้องโขลกก่อนนะคะ ให้เขาละเอียดก่อน แล้วค่อยใส่หัวหอมนะคะ ลงไปค่ะ วันนี้เราใช้หัวหอมแดงค่ะ จะได้เพิ่มรสชาติกลมกล่อม และก็หอมมากๆค่ะ และก็อร่อยมากๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่หัวหอมแดงลงไปแล้วก็โขลกค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ แต่อร่อยมากๆค่ะ และชอบทานมากๆค่ะ เราก็จะโขลกหัวหอมแดงของเรานะคะ ให้ละเอียดเลยค่ะ ตามด้วยข้าวเบือค่ะ ใส่ลงไปค่ะ โขลกข้าวเบือของเรานะคะ ให้ละเอียดมากๆค่ะนะคะ โขลกไปเรื่อยๆค่ะ ทำง่ายแต่อร่อยสุดๆค่ะ หลังจากเราโขลกข้าวเบือของเราละเอียดแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ ใส่พริกจินดาลงไปนะคะ เราก็จะโขลกโขลกโขลกนะคะ โขลกให้เขาละเอียดนะคะ แต่ว่าอาจจะละเอียดไม่มากค่ะ เราก็จะโขลกไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้เมนูหมกปลานิลใส่หม้อนะคะ เมนูทำง่ายๆ ไม่ต้องง้อใบตองค่ะ แต่อร่อยมากๆค่ะ พอเราโขลกละเอียดได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะไปเตรียมนะคะ ทำวิธีการหมกกันเลยค่ะนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็โคเลโคเลก่อนค่ะ แล้วก็เอาหม้อมาวางแบบนี้ค่ะ ตามด้วยเอาปลานิลของเรานะคะ ใส่ลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ปลานิลสองตัวค่ะ ตามด้วยข้าวเบือที่เราโขลกตะกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะโคเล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 นิดนึงค่ะ ให้เข้ากันค่ะ หรือว่าโคลนโคลนนิดนึงให้เข้ากันค่ะ พอเราโคลนโคลนให้เข้ากันแล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะเอาใส่ผงนัวลงไปค่ะ ปรุงรสนะคะ ตามด้วยใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าของเราขาดไม่ได้ใส่ลงไปค่ะ หมกปลานิลขาดปลาร้าไม่ได้ค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะคะ แล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมปลาร้ามากๆค่ะ ตามด้วยขาดไม่ได้ก็คือน้ำล้างครกของเราค่ะ ใส่น้ำล้างครกนะคะ ยิ่งอร่อยกว่าเดิมค่ะ เราก็จะใส่น้ำล้างครกของเราลงไปแบบนี้เลยค่ะ เทใส่ลงไปเลยจ้า พอใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลค่ะ ตามด้วยเราก็จะใส่สมุนไพรนะคะ เราจะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีลาวของเราค่ะ ใส่ลงไปค่ะ หัวหอมหรือว่าต้นหอมที่เราหั่นนะคะ ใบมะกรูดใส่ลงไปพร้อมกันแบบนี้เลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะโคลนๆนิดนึงค่ะ โคเลโคเลนิดนึงค่ะ ปล่อยไว้นะคะสักพักนะคะ และเราก็ เปิดไฟเลยค่ะ เตรียมเปิดไฟเลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะนะคะ เปิดไฟนะคะ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ สักพักหนึ่งค่ะ เพราะว่าหมกปลามันจะสุกง่ายมากค่ะ หลังจากนั้นเราก็เปิดดูนะคะ หอมมากๆค่ะ หอมสมุนไพรมากๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกลนๆนิดนึงค่ะ หรือว่าโคเลโคเลโคเลนิดนึงค่ะ เพราะว่าข้าวเบือของเราที่เราใส่ลงไปนะคะ จะติดหม้อค่ะ เราต้องเปิดฝาแล้วก็กลนๆโคเลโคเลนิดนึงค่ะ และเราก็จะปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้กลิ่นหอมมากๆค่ะ กลิ่นแบบหอมสุดๆเลยค่ะ สมุนไพรค่ะ เราก็จะกลนๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ จนกว่านะคะปลานิลของเราจะสุกค่ะ เพราะว่าปลานิลของเราสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะแบบหมกไม่นานค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาเราจะเปื่อยมากๆค่ะ ถ้าหมกนานเกินไปนะคะ เราก็จะเคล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 แบบนี้เลยค่ะ กลนกลนกลนแบบนี้เลยค่ะ หอมมากๆค่ะ แค่นี้นะคะทำง่ายๆค่ะ หมกปลานิลแต่อร่อยมากๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดไฟเตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ หมกหม้อปลานิลค่ะ น่าทานมากๆ อร่อยมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ หมกปลานิลหอมมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ